สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวรรค์บ้านทุ่งอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาทำห้องน้ำเหมือนเดิมครับผมนี่นายอุเทนมาช่วย ช่วยงานของเราครับผม ช่วยงานของยายคำเพราะว่าตอนนี้หินปูนของเราเริ่มหมด เราต้องไปหาหินปูนมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วทรายก็เริ่มจะหมดแล้ว เราก็ต้องขุดทรายเพิ่มครับผม แต่วันนี้เรามีเราจะให้ยายคำทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันก่อน แล้วก็หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วค่อยมานั่งกินข้าวกันดีๆมาดูการทำอาหารพื้นบ้านของเรานะครับเนาะ วันนี้ไปได้กินกินรูอย่างล่ำเหลือครับผม ก็บรรยากาศด้านหลังนี่เปิ้นก็ใกล้จะปลูกหอมแล้วครับ เดี๋ยวประมาณสัก สักสองสามวันครับ ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดพวกก็จะปลูกหอมกันแล้วพวกก็จะลงหอมครับ อ่าท่านผู้ชมอาจจะได้รับชมการปลูกหอมในยามค่ำคืนประมาณเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะเพื่อนปลูกหอมกันเนาะ <laughs> ก็จะได้หันบรรยากาศแบบนั้นกันแน่นอนครับผมป้าเดี๋ยวไปทักทายยาคำตาเลินกันก่อนที่ในในห้างครับผมไป สวัสดีครับตาเลิน
สวัสดีครับ
นี่อย่างนี้วันนี้
วันนี้ตาจะไปถมขนุนตาจะเอาบานน้อยๆนี่ใส่
อ๋อ
คู่ใส่ รถแดงใหญ่ใหญ่ใหญ่นั้นไป
อ๋อไปถมถนนที่ตังมาดีเนาะ
เออ
ครับ
ปลาปัดถูปลาปัดถูนะ
<laughs> อะไรคือป้าลาดป้าถูครับ <laughs> โอ้ตอนนี้ยายคำหุงข้าวนะครับ แล้วก็มีโอ้มีปลาเค็มครับผมอ่า
โอเค
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ทรายเราก็ได้ประมาณแค่นี้แหละครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำที่เราปิดตรงนู้นครับ ถ้าเราปิดตรงนู้นถ้าเราจะเล่นน้ำเราก็ค่อยปิดครับ แป๊บเดียวครับเต็มประมาณห้านาทีสิบนาทีเต็มแล้วครับเนาะ ก็เล่นได้เนาะ มาถึงกันแล้วครับ สวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับนะเทน
ครับ
วัดเท่าวันนี้มา
วันนี้นาเทนมาช่วยเนาะ
ครับวันนี้นะเทนมาช่วยครับผม
นาเทนว่างการก็เลยมาช่วย
วันนี้เราจะเอาหาก้อนก้อนหินปูนนะครับ หรือว่าก้อนบะหินปูนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะผสมปูนตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาก่อเพิ่ม
เฮาเฮากำลังเฮากำลังแต่งบอกอยู่ <laughs> ผลิตบอกอยู่
ครับผลิตบล็อกครับผม <laughs> คือหินพวกนี้มันอยู่ตรงบริเวณกล่องตรงนี้ครับกล่องตรงนี้ แล้วก็มันมีบางทีมันมีเศษขยงขยะด้วยเนาะ
ยายยายกับตา เอาไหนนะเอามากองเพ่
ครับ
พอดีเอามากองแล้วที่โคก็ขึ้นเนาะ
ครับ
พอขึ้นมันก็เมินไปเมินไปมันก็ ดินเป็นกลายเป็นดินถมไป
ครับใครไปใครมาขยะก็เยอะก็
แม่นแม่นเปิ้นอ่าเฮ้ยเจ้าเนี่ยสวนเปิ้นก็ขยะฟังลงมาพ่องไอ้เนาะ
โยนเข้าไป <laughs> ครับ ครับมันก็เลยมีเศษขยงขยะ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์อยู่เคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องเศษขยงขยะให้เรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาทำกันตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องกับข้าวกับปลาก็ว่ากันทำกรรม
เดี๋ยวถ้าหิวข้าวไป
วันนี้มีเมนูเด็ดอีกอะครับยายคำ
วันนี้
เด็ดลูกต้นมาใช่กะ
เด็ดลูกต้นมา
ครับ
หน่วยมนมนนี่ <laughs> ไอ้ยังเหมือนท่านผู้ชมถ้าพอเนาะ
<laughs> ไอ้อย่างเหาะเนอะ ครับถ้าพอแล้วกันนะครับอ่าป้าเดี๋ยวเราลงมือทำช่วยกันทำกันตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย
<laughs> เนาะมาช่วยกัน
ไปทำอาหารกันกินครับ
เดี๋ยวต่อจากวันก็เนี้ย
ถึงเวลาแล้ว กินข้าวกินน้ำครับโอ้โหเป็นจะได้บ้างครับ กับบรรยากาศ ทำห้องน้ำครับ เหมือนกำแพงเมืองจีนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับเราใช้ปูน หินปูนนะครับ หินปูนทับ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 ประมาณนี้เนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปูนลูบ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 อีกทีหนึ่งเนาะก็คือเอาปูนทำแบบเนี้ย ให้มันให้มันเรียบเสมอกันครับ แต่ก็ไม่ได้เรียบจนเนียนกริบนะครับคือแค่ให้มันให้มันขรุขระประมาณนี้ประมาณนี้ครับ อ่าเรียบเรียบประมาณนี้แหละเนาะ อ่า เรียบร้อยปะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกับปลากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับอันนี้ก็ทิ้งไว้เดี๋ยวตอนกลางวันค่อยมาต่อกันต่อครับช่วงบ่ายเนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาต่อกัน นี่ นี่ ใกล้ละใกล้ความจริงแล้วครับประมาณสามเปอร์เซ็นต์แล้วครับ <laughs> เหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ สุดยอดบรรยากาศ ฮ้อนไปฮ้อนบอดครับ โอ้ <laughs> เป็นเรื่องแล้วก็ไอ้ครับ
<laughs> ผักเขียวนะ
อันที่แดงๆนี่มีกะมีกะพริกแน่นอน
นี่ก็พริกแดงๆมีอยู่นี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 ่
มีแต่พริกเนาะ
นี่เออแล้วเอานั่นมา
นี่ครับมันก็มีเนื้ออยู่นี
อืมแล้วเขาจะแกง่ใส่ มนุน
แกงไส้แกงไส้มะนุน
เออแกงใส่มนุน
เอาหมูนะครับแกงไส้มะนุนแล้วก็มีผักหวานครับ ไปทำหุงข้าวแล้วครับ
หุงสุกแล้วหั่นเข้า
อ๋อข้าวสุกแล้วนะครับ นี่นี่นี่ นี่ข้าวสุกแล้วหอมนะครับท่านผู้ชมถ้าถ้าใบตองพอข้าวใกล้จะสุกนะเราใบตองปิดนี่มันหอมนะครับ อืม
เนี่ยให้เข้าซุกโวย
ปิดไว้นี่
ไอ้มะเกลือก็กินเกลืออ่ะ
ไปเดี๋ยวเราเตรียมของแล้วทำกับข้าวกันครับท่านผู้ชม สับเป็นก้อนเป็นก้อนนะ
ใหญ่เกิน
มาได้กี่เข้าละยังครับ
เนี่ยได้กี่แล้วเนาะไฟมาติด
<laughs> หิวขนาดแล้วตอนนี้ แกงเขาก็เริ่มได้ตีแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยว อันนี้ต้มให้ตะเลินกับตัวเล็กกินนะครับ
ต้มตะเลินตะเลินมากินเพชร
เดี๋ยวตัวเล็กกับที่อย่ามาอยู่ก้าเนาะ
ตัวแรกก็ใช่จะมา
ตัวเล็กกับแม่ถ้าอย่าเข้ามาอยู่
อ่าและเนี่ยกับข้าวของเนี่ยการของ
โอ้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะทักละว่ามันพูนแกงบะนูนก็ใส่ข้าวมิ้นตัวไก่วะ
ใส่กะแกงแกงไตนี่ก็จะใส่เกลือหมูอย่างเนาะเมนูอย่างก็ใส่หมดเนาะ
<laughs> ครับ เมนูอย่างก็ใส่
มีกะน้ำพริกน้ำพริกนกน้ำพริกไอ้ถั่วเน่าที่หมดใส่
อ๋อน้ำพริกถั่วเน่านะครับที่มาใส่เนาะ
อ่าถั่วเน่าคั่วก็ยังใส่แต่ถั่วเน่าที่ถ้วยเนี่ยหมดใส่เนาะ
อ๋อแกงทุกอย่างใส่เกลือทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ใส่เกลือผู้อย่างเพราะมันเป็นสมุนไพรมันยังคือเขาหมดต้องอืดอีหวะเนาะ
ครับ เอาเป๊ะๆครับ
แขนรุดหูเนาะ
<laughs> มาแล้วครับกับข้าวกับปลาของเรานี่ครับแกงมะนุนใส่งุ้นเส้นครับมีไข่เกยกินพ่องเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นจอผักกาดของยายคำที่ยายคำทำไว้แล้วก็อันนี้ส้มตำเพิ่งตำเมื่อกี้นี่ครับผมดูมือครับคุ้นๆก่อน สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> เอาเลยครับนายอุเทนจัดเลย
ถ้าว่ามาตำโซ่นี่มาเข้าแล้วนะเนี่ย
ถ้าตำส้มนี่มาเข้าแล้วเนาะอ๋อไปท่านผู้ชมนั่งกี่ข้าวด้วยกันครับ
ตาเหมาตาแพ้กุ้ง
โอ้ให้กุ้งเหรอ
กินแล้วดิ้นพลาดพลาดอะไรจ๊ะ
อันนี้
<laughs>
วันวันนั้นบอกคือวันนี้จำไว้เฮ้ยเออไอ้เนาะ
อื
เออแหมคุณนะเนาะ
ม ไปเดี๋ยวนั่งกี่ข้าวกันครับท่านผู้ชมวันนี้เหนื่อย
อืม
ก็เลยขอจัด
เหนื่อยเหมือนเหนื่อยกับเจ็ดเหงื่อป้อมตัน
ยายคำกับอีกนะละการก็ได้เนี้ยกินก็ได้เนี้ย
กับข้าวเนาะเฮากินฮ้อนๆนี่ลำเนาะ
จกกำไดก็ได้กระพักกินในหมดนี่
กินของแล้วเพ่
<laughs> ให้กินกล่องแล้วเองอะ จริงๆถ้า
ลำกับ
ถ้าจะให้ แบบ ชอบแต่แต่ต้องแกงใส่มันสามชั้นครับ
อันนี้ยายซื้อมาเป็นหมู
ต้องก็ได้
เนื้อเนาะไม่ใช่มัน อืมน่ะกับเนี่ย
น่าเทนตึงก่อนนะ เอามาก้อนทำให้มา
เออ อืมมาให้คดมาก็ได้ได้น้ำมีแล้ว
มาเตือน
เอาเลย
เอ็มแล้วเหรอ
อืม
<laughs>
ไอ้กินละ
ส่งอาวุธละอยู่ในสวนมันเขียม
มาบวยมาบวยกินบวยแบบตา
ก่อนสมัยก่อนนาไหวนี่เปิ้นทำอาชีพอย่างไรตะยาย
เมื่อก่อนก็คือปลูกข้าวไห่ข้าวนาเนาะแล้วก็ถ้าเอาข้าวไห่ข้าวนาออกเปิ้นก็ใส่ถั่วเหลือง ปลูกปลูกนักๆเปิ้นปลูกนักๆแล้วเปิ้นถ้ามันแห้งแล้วเปิ้นไปเกี่ยวเกี่ยวแป่งเป็นมัดหมอีหาบกันหาบกันมาไว้ในห้างเอี้ยอย่างอย่างเปิ้นกองเฟืองเอี้ย
อืม อ่า
ครับ
แล้วทีนี้เขาแป่งเข่งกูเถอะมันมีรถโม่เนาะ
ครับ
แป่งแป่งเข่งแล้วก็
อ่า
สารนั้นแห้งวางอีแล้วบุบ บุบแล้วเม็ดมันจะไหลลงไหลลงไหลลงเออแล้วเอาอัน
อ๋อ
ต้นมันเอาไปขว้างอยากอะ
มาเดี๋ยวผมมีแล้วหน่อยครับ
แกเอาขว้างนะเอาไปกอง
ครับ
ถ้าฝนตกลงมากินเห็ดถั่วเน่านี่มันจะเป็นอี
อืม
ชีวิตบ้านๆเนาะ
ครับ
แต่สมัยนี้
หาดูได้ยากแล้วครับท่านผู้ชมแบบนั้นอ่ะ
สมัยนี้หายากละ
ครับ
พอเปิ้นปลูกปลูก
เปิ้นเปิ้นปลูกข้าวโพดกันเนาะมาเดียวหมอค่อยมีไผปลูกถั่วเหลืองแล้วแต่
เปิ้นฮ้องว่าพืชเศรษฐกิจอีแบบ
อืมอืม
ยาย นะ
บ้านบ้านนอกอย่างอย่างยายอยู่นี่บ้านนาหวายนี่ กูเตือถ้าเปิ้นเกี่ยวข้าวกันแล้วมันค่อยจะมีงานละมันค่อยจะมีการ
อืม อืม
อืม
ถ้าจนถึงเดือนมีนา
อ่า
พอเดือนมีนาเมษาเปิ้นเตรียมตัว
อืม
ไปซ่อม เปิ้นห้องมันนิ่ม มันนิ่มมาบ้านนะไปซ่อนในห้วยหน่วยมนมนโมอีโมอีเลือกคัดเอาหน่วยใหญ่ๆมันมา
<laughs>
แล้วมามาเล่นซ้อมมือกัน
เปิ้นฮ้องหมาบ้า
อืมน่ะมาบ้านน่ะแต่คนใต้ห้องมันนิ่มเนาะ
<laughs> อืม
มาซ้อมกันเล่นจนคล่องถ้าอันฝีไม้ปุ๊บเปิ้นเอามาเล่นแข่งกันนี่ไม่มี
มันใจละอ่อนนะคะ
เป็นสาวเป็นสาวแล้วก็เป็นคนเฒ่าสาวนี่จะเล่นหมู่คนเฒ่าหมอกตาหมอกยายเล่นเห็นหมู่
คนเฒ่านะ <laughs> คนสาวป่าเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเป็นบ่าวสาวนี่เปิ้นจะ เปิ้นจะมีอันน้ำส้มน้ำหวานน้ำไอ้
น้ำมักดองของคนสมัยก่อน
แม่นแม่นอันนั้นถ้าไผ่การคนนั้นได้กินนี่
<laughs>
<laughs>
ม่วนนะแต่คนเฒ่านี่ใส่น้ำเมี่ยงกัน
เปิ้น อืม
<laughs> น้ำชาเนี่ยตั้งน้ำชาไว้
น้ำน้ำชา
อ่า
ไผ่การก็ได้กินน้ำชา
น้ำเมี่ยงคือน้ำชาครับ
อืมเนี่ย
นี่จะคำพูดติ๊กๆเดี๋ยวเดี๋ยวคำได้กี่เข้าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายคำได้กินข้าวเป็นยัง
<laughs>
ยายคำกินลำอยู่กับเดียวก็อิ่มละ
กินลำอยู่นะคำเดียวก็อิ่มแล้วนะ
<laughs> ม่วนนะ
ม่วนฟังเฮานั่งฟังแบบนี้เฮา
สมัยที่ยายเป็นละอ่อน
อืมม่วนครับ
ยังม่วนเฮายังค่อยไปอยู่ยุคนั้นเลยเนาะ
อืม
เพราะยุคนี้นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นยุคก้มหน้ากันละ
แล้วถ้าวันที่เปิ้นถ้าวันที่เปิ้นจะไปอัน
สังคมก็มา
เป็นขนมอะเปิ้นเอามือกันตำข้าวแป้ง
อืม
โคกที่ตำตีนี่นะเปิ้นกระเด้อเปิ้นกระเด้อกันนะ
อืม อ่ะ อืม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 เกินอยู่
ตำข้าวแป้งตำข้าวแป้งแล้วก็ ถ้าเป็นบ่าวอยู่ เป็นบ่าวเป็นสาวนี่ม่วนค่ะอย่างอย่างอย่างตาเนี่ยยายเป็นสาวไว้เนาะตาเป็นบ่าวตาอย่ามาช่วยยายตำนี่พอยัดแหงเขาไป
อ๋อ แล้วตังป่อตังแม่ตามว่าอะไรคะหาการงานไปช่วย
<laughs>
เป็นหยังวะ
คือปัจจัยนี่เปิ้นฮื้อแอล
อ๋อ
มันเป็นวันแอลลูกอืมเดือนที่แอลกันอืม
อืมเป็นวันเนาะเจ้าว่ากู้วันเนาะ
ถ้าหลังจากแล้วอ่าเทศกาลนั้นไปก็คือใส่ข้าวให้ญะนาอ่ะ
อืม
มันจะมีเทศกาลที่เฮาแอลกันพ่อง
หมุนเวียนกันไปเนาะ
แม่นแล้ว
มันเอามือกันเนาะ
แต่ละ ต้นห้องอย่างแต่ละมื้อแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของฤดูกาลนั้นประมาณนั้นครับ
แม่นแล้ว ยายชอบชีวิตบ้านๆอย่างเงี้ยมันม่วนดี เทศกาล ถ้าแล้วเทศกาลแล้ว สมัยนั้นนะเตียวเอาลุงพูนเตียวกันแบกขอบกขอจาง ไปสวนเอามือกัน วันนี้ไปของนายกอไอ้หนอสมมติ
ครับ
อืมแล้วของนายกอก็ไปของนายขอไอ้อะ มันม่วน
โอ้น้ำเพลงริมแล้วกันเนี่ย
เออ ยายอัน เรายังเหมือนตัดจบตัวอิ่มล่ะ
ยายยายคำเมาโมอยู่ครับ
อืมน่ะ
ไปเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำงานกันต่อครับ
เจ้า
ขอตัวกินข้าวกันครับ อ้าวหลังจากที่กินข้าวกินน้ำกันเสร็จก็ถึงเวลา ทำงานอีกแล้วครับ โอ้
ถ้าเป็นต้องมาโกนปูนที่หนูนี่แล้วนี่
โหนายอุเทนคนปูนให้เรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องโกนปูนนี่โยกคือนะเทศเนี่ยเหนียวดีขนาดโอ้เหมาะขนาดนะ
เหนียวดีขนาดเลยครับ นี่ก็ทำงานกันต่อเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะก่อแหมรอบนึงแล้วอันนี้
เดี๋ยว
แข็งแรงหรือยังนี่ครับ
แข็งแล้ว
โอ้
แข็งแล้วเขาเข้าไปเป็นผู้กินชั่วโมง
แข็งแล้ว แข็งหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้มันละ ก็ยังครับร้อยแล้ว
เรียบ
อันนี้มือปูนแต้ๆเลย
<laughs> มือปูนเต๊ะๆเลยครับนี่นะ
มือปูน
เหมือนเสวียนเข้าเลยครับ <laughs> โอ้ก่อยเลยเนาะ
ต่ออย่างเงี้ยเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำหลังคากันครับ
เอาไว้กับขว้างมาได้เผาไฟกับเจ๊ไหม
ครับ ก็เอามาทำประโยชน์ดีกว่าเกิดประโยชน์ดีกว่านะครับ
เอามาทำประโยชน์เออนะเอามาทำประโยชน์ใจประโยชน์ดีกว่า
ครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะยายครับเนาะ
นะ
ประมาณทำสักโอ้หลายวันอยู่สามสี่วันปะนะก็จะเสร็จเนาะ
แม่นละ
เพราะว่ามันไม่ได้ก่อขึ้นทีเดียวแล้วมันจะแล้วเนาะ
มันบ่เหมือนบอกบอกนี่โวยเนาะวันเดียวก็อาจจะเสร็จแต่อันนี้มันก้อนมันน้อยถ้าเราก้อนใหญ่ใส่มันก็กลัวมันลงเนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามันไอ้ปูนมันบ่แน่นกำเดียวมันบ่แห้งกำเดียวเดี๋ยวมันจะหยวดตกไป
ครับแม่นนะครับเพราะว่า ทรายเราก็ต้องได้หา
ทรายก็ต้องงมเอา
หินเราก็ต้องได้หา
<laughs> ทรายก็ปากันงมเอาในน้ำ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็น้าเทนมาเคาะเอาออกจากดินตะกี้เนี่ยเนี่ย
ครับแบบสดๆ
<laughs> นะ
ร้อนๆเลยครับผม
สดๆร้อนๆเลยสดเลยนี่มีอย่างละ
ครับทำไปเรื่อยๆเนาะ
นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแล้วมาใดก็ค่อยว่ากันครับท่านผู้ชม
ทำไปเรื่อยๆ
ครับไปเดี๋ยวเราลงมือทำกันครับเดี๋ยวช่วยยายคำก่อน นี่วันนี้ก็ได้แค่ประมาณนี้แหละเพราะว่าวันเริ่มจะตกแล้วนี่ ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นในห้อง
หมอนค่ะ
ม่วนก็อยู่สวนเป็นในห้องม่วนก็
หมอนค่ะ
ชอบก็
ได้เข้าห้องน้ำก่อน
แล้วเข้าห้องน้ำก่อนห้องน้ำยังหมดเสร็จเลยเข้าแล้ว ไป ปูนมันยังไม่ค่อยแห้งดีเนาะอ่าก็ต้องก่อไปวันละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยแบบนี้แหละครับ เป็นได้มั้งครับฝีมือยายคำ <laughs> ผมเป็นคนใส่ปูนยายคำเป็นคนใส่ไอ้ฝั่งนี้นี่ตกหลายรอบแล้ว มันยังแบบเข้าที่เข้าทางนะครับทำหลายอย่างนะครับประตงประตูแล้วก็หลังคา เรื่องของก๊กนงก๊กน้ำก็ว่ากันทำกรรมเราอาจจะใส่รางลินออกมาจากฝั่งนี้แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ใกล้จะเสร็จละอ่ารออีกประมาณสักสามสี่วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
เจ้า
เหนื่อย <laughs> แต่ก็สนุกครับผม
เหนื่อยกะ เหนื่อยแต่ก็ม่วนดีเนาะ
อ่า ครับ
ยายว่าโอ้ม่วนดีเฮ้ย
ก็บรรยากาศสวนก็ประมาณนี้แหละครับ มัน บางทีในมุมกล้องมันอาจจะสวยเนาะแต่ก็ ถ้ามาอยู่จริงๆถ้ามาหันก็อาจจะไม่ค่อยงามต่อใดเนี่ยมันก็อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะมันก็บ่เหมือนกันเนี่ยครับ บางท่านก็อาจจะชอบแบบโอ้มันมันดิบมันบ้านๆดีอย่างประมาณนั้น แต่ถ้าคนที่เป็นบ่ชอบตีที่มันรกร้างหรือว่าเป็นอย่างนี้ก็อ๋ออยากหน่อยเนาะ <laughs> แต่วันนี้บรรยากาศดีเนาะอย่าครับเนาะ
เจ้าวันนี้อากาศดี
ครับ ช่วงนี้อากาศดีดีครับน้ำก็ใสอยู่ แต่ว่าป่ามันชอบไป เอ่อเอาอันเนี้ยขึ้นมา อย่างนี้ครับยายคำ
ตะไคร่น้ำเนาะ
ตะไคร่น้ำเนาะ
ตะไคร่น้ำตีไอ้ป่ามันไปสุนให้จะกินนะยายว่าไปส่องกินนะ
ครับ มันก็เลยฟูแบบ
เปิ้นเขาขี้ไข่ขู่ไอ้เนาะกับเมืองเขาเนาะ
ออกมาเต็มเลยเนาะ ครับ
ขี้ไข่ขู่ที่อยู่พื้นน้ำที่มันเกาะตามไอ้ดินน่ะเนาะ
ครับ
แล้วป่ามันไป ไปเสาะกินหรือว่าหรือว่ามันไปเล่นหมโหยายก็หมโห
ป่ามันไปว่ายไปเซาะแซะแล้วก็มันก็ ครับลงก็ลอยขึ้นมา
มันก็เลยมันเน่าแล้วตะไคร่น้ำตีบ่าขี้ไข่ขู่นี่มันเน่าแล้วมันก็ลอยขึ้นมาเนาะ
ครับ ครับ ยายคำไปแล้วเนาะก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ยายคำตะเลินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ตัวเลขตัว
เจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
มีน้ำวนเตย
เจอกันพรุ่งนี้เจ้า
อืมเจอกันพรุ่งนี้ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม ไปละ
ไปพายเรือต่อได้หรอ
ได้กะ
แต่หมาเอาไข่ยาวนะ
อืม
เดี๋ยวป่ากิน
อืม